สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่ร่วมกันในราศีธนู จนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของราศีมกรสำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีมกร หรือชาวราศีมกร คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ให้ไว้ข้างล่างคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันว่า ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่โคจรมาสถิตร่วมกัน ในราศีธนูจะส่งอิทธิพลต่อบุคคลราศีมกรอย่างไรค่ะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ได้โคจรถอยหลังยกเข้าสู่ราศีธนู ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 โดยดาวเสาร์ได้โคจรพักหรือถอยหลัง ยกเข้าสู่ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 และโคจรพักถึงวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 แล้วจะยกเข้าสู่ราศีมกร ในวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2563 ส่วนดาวพฤหัสได้โคจรพักหรือถอยหลัง ยกเข้าสู่ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 และโคจรพักจนถึงวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2563 แล้วจะยกเข้าสู่ราศีมกร ในวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 การที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสได้โคจรพักหรือโคจรถอยหลังมาร่วมกันหรือทับกันในราศีธนู และดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะสถิตร่วมกันในราศีธนู ไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ซึ่งดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการ มีอิทธิพลทำให้ช่วงเวลาที่ดาวคู่นี้โคจรพักหรือถอยหลังอยู่ในราศีธนู เป็นช่วงเวลาของการสิ้นสุดเรื่องราวใดๆ เพื่อก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่เนื่องจากดาวทั้งคู่โคจรพักองศาหรือถอยหลัง ก็อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด และอาจจะมีความล่าช้าชะงักงันของการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ และนี่เป็นช่วงเวลาของการตระหนักรู้ในตนเองมากขึ้น เพื่อทบทวน ประเมินตนเอง และเตรียมตัวตั้งรับต่อการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เพื่อที่จะวางแผนสร้างโอกาสสำหรับการเติบโตก้าวหน้าในอนาคต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ในทางบวกหรือลบต่อบุคคลลัคนาราศีมกร ดังต่อไปนี้ ในช่วงเวลานี้บุคคลราศีมกรจะได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัส ที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ก็ได้มาตรฐานเกษตร คือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะ หรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งการสูญเสีย ความเสียหาย ความล้มเหลว ผิดหวัง หรือความไม่คาดฝัน ปัจจุบันทันด่วน ความห่างไกล ศัตรูลับ หรือการอยู่เบื้องหลังของบุคคลลัคนาราศีมกร และดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ หรือเรือนตัวแทนแห่งเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง สังคม การเดินทางระยะใกล้ หรือการสื่อสารของบุคคลราศีมกรด้วยเช่นกัน โดยที่ดาวพฤหัสได้โคจรยกเข้าสู่ราศีธนู ไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศนะ หรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งการสูญเสีย ความเสียหาย ความล้มเหลวผิดหวัง หรือความไม่คาดฝัน ปัจจุบันทันด่วน ความห่างไกล ความลับ ศัตรูลับ หรือการอยู่เบื้องหลังของคุณ และดาวพฤหัสได้มาตรฐานเกษตร หมายถึงความมั่นคงเป็นของตัวเขาเอง ดังนั้นการโคจรถอยหลังของดาวพฤหัสในราศีธนู จนถึงวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2563 จะส่งอิทธิพลให้คุณมีเกณฑ์ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ อาจจะมีสิ่งต่างๆที่ไม่เกิดขึ้นตามความต้องการของคุณ และดาวพฤหัสจะส่งอิทธิพลให้คุณอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝัน ดังนั้นจงอดทนและวางแผนชีวิตเพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไว้ให้ดี และดาวพฤหัสที่โคจรพักหรือโคจรถอยหลัง จะส่งอิทธิพลให้คุณเกิดปัญหาเดือดร้อนวุ่นวายในชีวิต จากเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง หรือกลุ่มสังคมที่คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาให้ โดยที่คุณไม่ได้คาดคิด หรือคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในการสื่อสารกับเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องในกลุ่มสังคมด้วยเช่นกัน ดังนั้นขอแนะนำให้คุณควบคุมคำพูด และการติดต่อประสานงานกับกลุ่มคนเหล่านี้ และพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายให้ดีในช่วงนี้ อย่างไรก็ตาม ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ได้มาตรฐานเกษตร จะส่งผลให้ปัญหาเหล่านี้เป็นเพียงปัญหาในช่วงเวลาสั้นๆ สถานการณ์จะดีขึ้นหลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าเป็นปกติ นอกจากนี้อิทธิพลของดาวพฤหัสที่ได้มาตรฐานเกษตร จะทำให้คุณมีโอกาสในการเดินทางบ่อยๆ และจะช่วยให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากการเดินทางไกล โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกหรือ ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างชาติ หรือทำงานในบริษัทข้ามชาติ ก็จะมีโอกาสที่ดีในการติดต่อสื่อสารประสานงานกับคู่ค้าต่างชาติได้มากขึ้นกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามก่อนที่จะออกเดินทางคุณจะต้องวางแผนธุรกิจและวางแผนด้านงบประมาณทางการเงินที่เหมาะสมด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนการใช้เงินก่อนการใช้จ่ายด้านการลงทุนทางธุรกิจที่มีความเสี่ยงขอแนะนำให้คุณจัดการอย่างชาญฉลาดในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินในช่วงนี้ จงระมัดระวังให้รอบคอบก่อนที่จะใช้จ่ายเงินจำนวนมาก และอย่าเสียเงินในเรื่องที่ไม่จำเป็นในช่วงเวลานี้ ส่วนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุหรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งตัวตนของคุณ ชีวิตทั่วไปสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพของบุคคลลัคนาราศีมกร ได้โคจรพักหรือถอยหลังเข้าสู่ราศีธนูไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศนะหรือเรือนตัวแทนแห่งความเสียหายการสูญเสียความล้มเหลวผิดหวังหรือความไม่คาดฝันปัจจุบันทันด่วนความห่างไกลศัตรูลับหรือการอยู่เบื้องหลังของบุคคลลัคนาราศีมกร และดาวเสาร์จะโคจรพักหรือถอยหลังไปจนถึงวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 ซึ่งในช่วงเวลานี้บุคคลราศีมกรจะได้รับผลกระทบจากดาวเสาร์ที่ผลักดันคุณไปสู่โชคชะตาที่พลิกผันอย่างรวดเร็ว คุณอาจจะมีการสูญเสียบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันปัจจุบันทันด่วน และค่อนข้างจะกดดันชีวิตของคุณให้มีความเครียดความอึดอัดทางจิตใจ และปรับตัวไม่ทันในช่วงนี้ และคุณอาจจะรู้สึกกระสับกระส่ายมีความซึมเศร้าบ้างซึ่งอาจจะส่งผลต่อเนื่องให้คุณเกิดโรคทางกายตามมาได้ และเนื่องจากคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไม่คาดคิดในช่วงเวลานี้ ดังนั้นขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงการคิดมาก ขอให้คุณปลดปล่อยอารมณ์ด้านลบออกไป จงผ่อนคลายและทำใจให้สงบ เช่นคุณอาจจะต้องหันมาฝึกสมาธิเพื่อฝึกฝนจิตใจให้คลายความเครียดลงบ้างก็จะช่วยบรรเทาปัญหาด้านสุขภาพของคุณลงไปได้บ้างในช่วงนี้ โดยที่ดาวเสาร์เป็นเสมือนครูที่เข้มงวด เป็นครูที่เปิดเผยจุดอ่อนของคุณ ดาวเสาร์จะลองทดสอบความตั้งใจของคุณ และเตือนคุณเกี่ยวกับงานที่คุณเริ่มทำในอดีตที่ผ่านมา แต่ทิ้งไว้ครึ่งทาง เนื่องจากขาดสมาธิหรือขาดความสนใจ ซึ่งดาวเสาร์จะสอนคุณในสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างเข้มงวด และบังคับให้คุณทำงานหนัก บังคับให้คุณมีระเบียบวินัย มีวุฒิภาวะ และมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มั่นคงถาวร เพื่อที่คุณจะได้เติบโตแข็งแกร่งขึ้นจริงๆในอนาคต โดยสรุป ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่มาสถิตร่วมกันในราศีธนู ไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 มีอิทธิพลต่อบุคคลราศีมกรในด้านต่างๆ ดังนี้ ในด้านการงาน ผลกระทบจากดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตรทำให้ในช่วงเวลานี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีอุปสรรคในเส้นทางสู่ความสำเร็จทางด้านการงาน คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องภาระงานที่มากมายขึ้นมา และจะต้องทำโดยอาจจะทำให้คุณต้องทำงานหนักและเหนื่อยมากกว่าปกติ แต่ผลตอบแทนจากการงานอาจจะไม่คุ้มค่านัก หรืออีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะมีเกณฑ์การทำงานที่อยู่เบื้องหลัง ทำงานลับๆหรืองานที่ปรึกษาก็เป็นไปได้ นอกจากนี้คุณอาจจะมีศัตรูลับ หรืออาจจะเป็นปรปักษ์กับเพื่อนร่วมงาน โดยคุณมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งและเกิดการปะทะกับคนรอบข้างอยู่บ่อยครั้ง และมีโอกาสที่เพื่อนร่วมงานของคุณจะทรยศหักหลังคุณได้ ดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังอย่างมากในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายของคุณ โปรดจงใจเย็นตัดสินใจอย่างรอบคอบและวางแผนด้านการงานอย่างดี และด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรพักหรือถอยหลัง จะทำให้ไม่เป็นการง่ายสำหรับคุณในการที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงานในช่วงนี้ ดาวเสาร์อาจจะส่งอิทธิพลทำให้เกิดอุปสรรคกีดขวาง ทำให้ธุรกิจการงานของคุณเกิดความล่าช้า หรือคุณอาจจะถูกปฏิเสธ การให้ความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือเจ้านาย ในขณะที่คุณจะต้องเรียนรู้บทเรียนที่ยากมากในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบวิถีใหม่ หรือ New Normal ในช่วงนี้ ในด้านการเงิน ผลกระทบจากดาวพฤหัสที่โคจรพักหรือถอยหลัง จะทำให้คุณมีเกณฑ์สูญเสียผลประโยชน์ทางการเงิน หรือคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่ารายได้ และช่วงเวลานี้ก็จะไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับการลงทุน เพราะอาจจะมีอุปสรรคทำให้การลงทุนของคุณเกิดความเสียหายหรือสูญเสียเงินได้ นอกจากนี้คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น มากขึ้นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายด้านเพื่อนฝูง หรือค่าใช้จ่ายเพื่อสังคม ดังนั้นในช่วงเวลานี้ขอให้ระมัดระวังปัญหาทางการเงิน ที่อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ และด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรพักหรือถอยหลัง ทำให้มีโอกาสที่คุณอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อสุขภาพมากขึ้น และอาจจะทำให้คุณเกิดความตึงเครียดจากปัญหาทางการเงินก็ได้ จึงขอแนะนำให้คุณประหยัดและควบคุมการใช้จ่ายให้สมดุลกับรายรับอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณควรหลีกเลี่ยงการลงทุนเชิงเก็งกำไร เช่น การลงทุนในหุ้นและตลาดหุ้น เพราะช่วงเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการลงทุนในรูปแบบต่างๆของคุณ อย่างไรก็ตามผลกระทบจากดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตร ก็อาจจะทำให้ผลกระทบในแง่ที่ดีต่อคุณบ้าง คือดาวพฤหัสที่ได้มาตรฐานเกษตร อาจจะช่วยทำให้คุณมีสติในการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของคุณ จะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ และปัญหาหยุดชะงักของรายได้ของคุณที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นปี ก็จะเริ่มมีทางออกที่คลี่คลายมากขึ้น ทำให้คุณเริ่มที่จะสามารถหมุนเงินมาใช้จ่ายได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นในที่สุด ส่วนในด้านความรักความสัมพันธ์ ผลกระทบจากดาวพฤหัสที่โคจรพักหรือถอยหลัง จะทำให้ในช่วงเวลานี้ คุณยังคงติดอยู่กับความรักหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นนัก ผู้คนในชีวิตของคุณมักจะใช้ประโยชน์จากคุณ และในช่วงเวลานี้พวกเขาอาจจะแปลกใจ เมื่อคุณเริ่มกำหนดขีดจำกัดในการคบหากับพวกเขา หรืออาจจะตัดความสัมพันธ์กับพวกเขาไปเลย และด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรพักหรือถอยหลัง อาจจะทำให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาความไม่ลงรอยกัน ในความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักของคุณ และอาจจะเกิดเรื่องความบาดหมางในชีวิตครอบครัวก็เป็นไปได้ สำหรับผู้ที่แต่งงานหรือมีแฟนแล้ว คุณอาจจะมีโอกาสมีปัญหาเรื่องความรักเผื่อเลือก รักสามเศร้า หรือปัญหาเรื่องมือที่สามที่เข้ามาทำให้ความรักของคุณต้องแตกร้าวแตกหัก ดังนั้นคุณจะต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจคู่ครองคนรักของคุณ และให้เวลาแก่กันและกันให้มากขึ้น เพื่อทบทวนสถานะความรักความสัมพันธ์ และ พัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เกิดความสงบและสามัคคีกลมเกลียวกันอย่างดีขึ้น อย่างไรก็ตามผลกระทบของดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตร ทำให้ผู้ที่ติดปัญหาด้านความรักความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ จะได้รับการปลดปล่อยในที่สุด และปัญหาที่คุณเผชิญในแง่ของชีวิตรักจะลดลงในช่วงนี้ และหากคุณเป็นโสด คุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือความรักครั้งใหม่ก็ได้ แต่ขอให้อย่าใจร้อน รีบตกลงปรงใจ ขอให้ค่อยๆดูใจกันไป ค่อยๆพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปแบบช้าๆ แต่ยั่งยืนมั่นคงถาวรต่อไปในอนาคตจะดีกว่า และนั่นคือการพยากรณ์เรื่องอิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่โคจรมาสถิตร่วมกันในราศีธนู ถึงกลางเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ต่อบุคคลราศีมกรค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมกว้างๆเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัว กับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือที่ Facebook Fanpage Saruda Fortune ค่ะ และหากท่านสนใจรายการพยากรณ์ของอาจารย์ กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไป รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขสมปรารถนาในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ